เชอขอเอาเรื่องในกองพนอมาเล่านี่แหละค่ะ คือก็รู้แหละนะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์
อืม
เล่นของ แล้วเขาเอาของจริงมาเล่น คาถาจริง ซีนใหญ่เสกทุกตุ๊กแกไปอยู่ในตัวคนที่มีของทั้งหลาย
อืม
<sighs> นอกจากคาถาจริงที่ต้องพูดออกไปแล้ว และต้องเดินผ่านทุกคนเพราะพลังอำนาจที่เรามีอยู่ณตอนนั้นแล้ว สิ่งที่อยู่ในมือเชอคือของจริงของจริง เชอก็คิดว่าเอ้ยของทั่วไปอ่ะมันก็ต้องแบบเออเย็นๆธรรมดาปกติเขาว่าของมันจะเป็นหางตุ๊กแกจริง
อืมอืม
แต่เชอรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันร้อน
มันขยับด้วยไหม
มันไม่ขยับแต่มันร้อน
<chuckles> อืม
มันรู้สึกแบบ <sighs> มันเหมือนมีพลังอะไรแผ่ออกมาอยู่เหมือนกันเนอะไม่เป็นไรใช่ไหมนะ
โอเค
สยอง
สยอง ตุ๊กแกจริงใช่ไหม
หางตุ๊กแกของจริงของพี่คึก
อ๋อเหรอ
อ๋อ
จริงๆพี่พี่คึกยื่นมาให้แล้วหนูแบบ
อ๋อเออ
แหละ
เออมันก็มันอยู่ในพลาสติกอะแล้วเราก็โอเคแกะมาแต่คาดหวังว่ามันคือเป็นพลาสติก
ไอ้ร้อนไม่เท่าไหร่เคยจับที่มันเป็นของแบบรู้สึกแบบซ่าออกมาว่าเหมือนไฟฟ้าสถิตหรืออะไรมันแบบ
เออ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 
วูบวูบวูบออกมาอืมมันมันเป็นแค่พลาสติกอะแต่มันรู้สึกอย่างนั้นอะ
แล้วมันเกิดตอนนั้นด้วยตอนถ่ายตอนนั้นด้วย
ก็หนูหยิบแค่ตอนนั้นนะพี่ถ่ายเสร็จหนูคืนเลยอะพี่ <laughs>
<chuckles>